กาศการสัมภาษณ์ของน้องแอนน้องบอยหลังจากพิธี บายศรีสู่ขวัญแล้วนะคะ
ตอนนั้นเราก็ วางแผน
น้องเข้ามา กับชุดที่
ก็ มีการเปลี่ยนแปลง
สวยงามอย่างที่นิน่าชอบเลยนะคะเป็นชุดผ้าไหมไทยนะคะ
ได้รับความเมตตาจากผู้ใหญ่ เมตตามามาด้วย ก็เลย ตอนแรกก็
ตอนนี้กำลัง อยู่ในโมเมนต์นักข่าวสัมภาษณ์ค่ะเดี๋ยวมาดูกันค่ะ
รู้สึกว่า มัน เราทำงานทุกวันเราก็พยายามที่จะจัดการ
ตามติดเอฟ ซี ที่ตามติดทุกช็อตจริงๆนะคะ
ประชุม วัน เราก็แถลง
นิน่าก็อยากจะแชร์ให้เพื่อนๆได้รับรู้ก็เลย
เพื่อที่จะ อยาก
มาหา
ก็มา
ติดตามให้เพื่อนๆได้ชมตามที่นิน่าได้ชมเหมือนกันค่ะ ถ่ายทอดสดจากน้องๆเขานะคะ
ก็เป็นอะไรที่ที่ไม่ได้วางแผนล่วงหน้าไว้ก่อนค่ะ แล้วก็เอ่อ
อยากชม
หนูหนูคิดว่า
ไม่ได้ไปตาม สดๆหน้าเวทีก็ขอตาม
ไม่น่าจะใช่เรื่องบังเอิญอย่างที่คุณพูดไปเพราะว่าทุกๆอย่างดูลงตัวไปหมด
ตรง ตามโซเชียลมีเดียนี่แหละค่ะนะคะเพื่อนๆ
แล้วก็ทำให้ได้มีวันนี้ก็ต้องขอบคุณทีมงานทุกฝ่ายเบื้องหลังด้วย แล้วก็ที่สำคัญขอบคุณแฟนคลับ ขอบคุณผู้ใหญ่ที่ ที่เมตตาด้วยค่ะ ที่ทำให้มีวันนี้ค่ะ
งานมันเราเนรมิตเป็นธีมไหนอะไรยังไงมันเหมือนในฝันมันแบบ ตรงตามที่เราคิดไหมอะไรประมาณนี้
จริงๆงานของเราก็จะเน้นในความอยากอยากให้บรรยากาศอบอุ่นค่ะ
ความเป็น
ใช่ความเป็น เอ บี ส่วนของสีเนี่ยก็จะเป็นสีพี่แอนสีของแอน
สีของเอบีเลย
สีของพี่บอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นเรื่องราวความรักของเรา
ทั้งการ์ดทั้งชุดทั้งทีมงานก็แบบไปในโทนเดียวกันหมดเลย
ค่ะ พยายามหาให้มันเข้ากัน แต่ว่าจริงๆแล้วก็เอ่อเอาเอาเอาได้เท่าที่ทัน เพราะว่าเรามีเวลาเตรียมตัวน้อยมากค่ะ
ก็ สำเร็จตามตรงที่เรา หวังเลย
ค่ะ ใช่
กำลังใจสำคัญนอกจากครอบครัวแล้วก็ยังมีครอบครัวอื่นครอบครัวเอบีอย่างเงี้ยมาเยอะมากรู้สึกยังไงบ้าง
มัน รู้สึกเป็น ญาติพี่น้องญาติพี่น้องเราบางคนไม่ได้เจอกัน สิบปี สิบกว่าปี เราเจอกันตั้งแต่ตอนเด็กๆญาติผู้ใหญ่บางคนเจอตั้งแต่เราเด็กๆวันนี้ก็มา มา
รวมไปถึงแฟนคลับที่ที่อยู่ต่างจังหวัดมาไกลนั่งเครื่องมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต่างประเทศก็มี
ต่างประเทศก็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 มาเยอะ
ค่ะ
แล้วทีนี้แม่แม่แม่ เรา มาก็ ติดตาม ติดตาม
ใช
ก็ก็มาทุกคนได้เห็นหน้าทุกคนก็
่
ดีใจ
ณตอนนี้ยังตื่นเต้นอยู่ไหมคะ จะได้ใช้แบบสามีภรรยากันแล้วอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ทั้งคู่อ่ะพี่แอนพี่บอย
เต้นค่ะ ตื่นเต้น อันนี้ <laughs> คือคือทีแรกก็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 ทำตัวไม่ถูกค่ะ แต่ว่าพอแบบ ใกล้เวลาเข้ามาเรื่อยๆในในพิธีการมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเออมันก็
ยิ่งได้เจอทุกคน
ใช่ใช่ใช่มันมันก็เป็นอะไรที่ มันจะต้องจริงจังแล้วนะกับกับเรื่องของเรื่องของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะนับตั้งแต่ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเนี่ยมันก็จะเริ่มเข้าสู่คำว่าครอบครัวที่สมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ หนูเองก็ค่อนข้างที่จะ ทำการบ้านเหมือนกันว่าแบบเอ๊ะต้องทำตัวยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็ พี่บอยตื่นเต้นไหมคะ
ครับ
ตื่นเต้นครับ
ค่ะ
เราสินสอดทองมั่นเกี่ยวกับขบวนแห่อย่างเงี้ยเป็นยังไงบ้างคะอัปเดตให้แฟนๆได้ฟังกัน
แต่ก็ งานที่เรา ได้มา
ประมาณ
วงละแปดแสน
ค่ะ
บ้าน บ้านและที่ดิน แปดซึ่งก็เป็นเงิน ที่สนับสนุน
ใช่
ก็เป็นค่าสินสอด แล้วก็ ว่า พวกเราจะอยู่ด้วยกัน
จริงๆแล้วก็ไม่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 ได้อยากให้ท่านไป
โฟกัส
กับใช่ไปโฟกัสกับกับตรงนี้คือมันเป็นอะไรที่
ส่วนว่าเป็นบรรยากาศสดนะคะรอชมคลิปเต็ม
เรารู้สึกว่า
ตัวนี้จะเป็นบรรยากาศสดนะคะ
อ่า พี่บอยเองก็ให้เกียรติแอนแอนเองก็ให้เกียรติพี่บอยใช่แล้วก็ให้เกียรติครอบครัวทั้งสองฝ่าย
เดี๋ยวรอชมคลิปเต็มที่ช่องข่าวกระแส
มันมันมากกว่าของสินสอด ความที่เรา ให้ความสำคัญ แต่เราเราเห็น ให้เกียรติซึ่งกันและกัน
หลังจากนี้คำมั่นสัญญาอยากรู้คำมั่นสัญญาหลังจากนี้แต่ละคนที่จะมีให้กันยังไงบ้างคะพี่แอน
คำมั่นสัญญาคือ วันนี้ มาเชิดชู ชื่นชม ผู้ใหญ่นะครับ คนที่สนับสนุนในการ ก็ถึงเวลา ในช่วงพิธีการก็อยากให้ใจสัญญา เรื่องของความรัก มัน เกิดขึ้นแล้วชีวิตมัน ดีที่สุดแล้วก็จะพยายาม ประคับประคอง ชีวิต ที่ดีแบบนี้ให้อยู่ได้ไป
จะพยายามจะพยายามทำ ทำตรงนี้ให้มันดีที่สุดกันนะซึ่งแอนเองก็คิดว่า
ใครอีก
ถ้าเราเข้าใจกันแล้วก็ ยังยังยังมีเรื่องราวดีๆแบบนี้ยังยังรักษาคำมั่นสัญญาของเราไว้อย่างนี้ได้ได้นานๆมันก็คงจะไม่มีปัญหาอะไรในอนาคตค่ะ
เสร็จแล้วนะคะรูป มาแล้ว คือตอนนี้เลิกเรื่องแล้ว
แล้วก็พยายามที่จะทำให้ดีที่สุด
ด้วยความที่งานเยอะอย่างนี้ต้อง เจียดเวลาไปเรียน take คอร์สแบบแม่บ้านแม่เรือนอะไรอย่างนี้เพิ่มไหมคะพี่แอน
จริงๆไม่ไม่ต้องไป เรียนเลยค่ะเพราะว่าคนใกล้ตัวในส่วนมากก็จะเอ้าคนมีหลายๆคนมีครอบครัวแล้วมีเพื่อนมีพี่ๆเขาก็คอยแนะนำเรามีปัญหาอะไรเราก็ปรึกษาได้โดยเฉพาะ คุณแม่ของเราเองหรือว่าจะเป็นแม่พี่บอยเองใช่เราก็เราก็ เราก็ปรึกษาท่านได้ค่ะ
เมนูหลังจากนี้ที่แบบแต่งงานเสร็จที่อยากจะกินเลยฝีมือของพี่แอนมีอะไรครับพี่บอยที่อยากจะไข่เจียว
เอ้า วันนี้
เอาพูดเลย
คือเขาเขาเป็นคนทำงาน
ออกไลฟ์ บอกคนดูหน่อยว่าเป็นยังไง
ไม่ได้คน ส่วนงานบ้าน
นี่เป็นบรรยากาศสดนะคะสัมภาษณ์
ก็ ก็งานงานที่ทำ
แอนอรดีกับบอย
ก็ มันก็หนักมากอยู่แล้ว
เดี๋ยวเราชมตัวจริงที่ช่องนะครับ
ไม่แล้วถ้าอยากกินอะจริงๆอะ
เออจะได้ทำให้กิน
คือหนูสามารถทำให้ได้อะพี่อยากกินอะไร
แบบง่าย
ใช่พี่อยากกินอะไร
ที่ชอบกินอะไร
หนูหนูว่าพี่เขาคงอยากจะกินกะเพราปลาหมึก เออสักอย่างหนวดปลาหมึกอะไรอย่างเงี้ยเขาเขาเขาเป็นคนที่ชอบทานอะไรง่ายๆเหมือนกันแต่ว่าถ้าเกิดมีโอกาสหนูจะทำจริงๆเป็นคนที่ชอบทำอาหารนะคะแต่ว่าพอเรามาทำงานตรงเนี้ยแล้วอ่ะมันก็ไม่ค่อยได้ทำมันก็กลายเป็นคนทำไม่เป็นซะเลยอะไรเงี้ยค่ะ
หลังจากนี้แฟนๆก็ลุ้นว่าแบบเรื่องของทายาท จะมาเลยไหมจะมีเลยไหมหรืออะไรยังไงวางแผนกันไปถึงไหน step ถึง step นะคะ
จริงๆหนูหนูก็เคยตอบตอบไปหลายๆที่ตอนนี้เราก็ ธรรมชาติกันเลยค่ะก็คือ เราเราเราอยากจะปรับ ปรับเปลี่ยนร่างกายของเราด้วยแล้วก็อีกอย่างคือคือเราอยากจะลองดูด้วยว่าเอ๊ะในช่วงนี้ถ้าเกิดสมมติว่าเราปล่อยให้มันเป็นตามธรรมชาติเนี่ยน้องจะมาไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็มีการแบบ นับวัน ต่างๆนานาเบื้องต้นก่อนแต่ก็ยังยังไม่มีโอกาสได้ไปไปปรึกษาคุณหมอเพราะว่าเนื่องจากงานของเราก็ค่อนข้างที่จะแน่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ก็ก็ก็ถือว่าโอเคลองลองธรรมชาติดูก่อนแต่ถ้าเกิดสมมติว่า ในในเราเรารู้สึกว่าโอเคล่ะงานงานเราพักได้แล้วร่างกายแอนสามารถแบบฟื้นตัวเองขึ้นมาได้นิดนึงเพราะว่าตอนนี้ก็ค่อนข้างใช้ร่างกายเยอะใช่ค่ะทั้งสองคนเลยเดี๋ยวเราก็คงจะเข้าสู่ขั้นตอนการปรึกษา ต่อไปเพราะว่าจริงๆแล้วก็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 อยากอยากมี
อยากมีสี่คนที่เคยตอบไปแล้วอยากมีสี่คน
แต่แต่ดูท่าแล้ววันนี้คือแบบน่าจะได้แย่งกันเลี้ยงคือไม่น่าจะสี่แล้วใช่ หลายคนก็แบบว่าคาดหวังแล้วก็แบบ มีมีเยอะๆนะมีเร็วๆนะอะไรเงี้ยถ้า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 มีหลายๆคนก็คงจะน่ารักแล้วก็อบอุ่นดี
หลังจากนี้พี่แอนก็จะมาแบบจะมาร่วมงานกับคุณบอยเลยโดยแบบมันแบบมี
ยุบเลย
อะไรอย่างนั้นไหมแฟน
ยัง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 เป็นแบบนี้อยู่ คือในส่วนตัวพี่แอนก็ยัง เจ้าภาพที่ร้านอาหารหรือคอนเสิร์ตต่างๆที่ที่พาไปไหนกัน ส่วนตัวคุณบอยก็คืออยู่ใน สเต็ปที่ไปเรื่อยๆได้ครับแต่ว่าก็ ก็จะหาแบบให้มีได้เห็นให้แฟนคลับได้เห็นเราออกงาน เดือนหนึ่งก็ สี่แปดงานอะไรประมาณนี้พยายามจัดสรรแต่แอนก็ต้องดูแลวงแอน งานก็รับยาวแล้วด้วย
ใช่ ยาว
สองปี ที่ที่ที่มันต้องเป็นแบบนี้ตอนนี้ก็คือรับงานต่างคนต่างรับงานแบบนี้ไปแล้วล่วงหน้าสองปีแล้ว
อย่างงานมันแน่นยาวถึงสองปีแผนฮันนีมูนของคู่ของเราเองเนี่ยมีไหมคะ
หยุดเพื่อจัดงานนี่คือสองวันจัดงานแต่งงานก็พรุ่งนี้ก็ทำงานแล้ว
ใช่
จริงๆเออเรา แผนไว้เดือนกรกฎาคม
ค่ะ
แต่ยังไม่รู้เลยว่าจะไปไหนก็ต้องดู
มองทางในประเทศหรือว่าต่างประเทศ ยังไงดี
ยังยังห้าสิบห้าสิบอยู่ค่ะยังยังไม่รู้ว่าคือต่างประเทศไม่ไม่ไม่ได้แบบว่าไปแบบ หรูอะไรขนาดนั้นแต่ว่าคือจริงๆอ่ะเราก็มีอย่างที่พี่บอยเขาก็มีคุณแม่อยู่ที่นู่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อยากคือคือตอนแรกจะไปต่างประเทศถ้าไปต่างประเทศเราก็จะไปได้แค่สองประเทศครอบครัวแม่
อ่าอยากพาเขาไปเที่ยวด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ยายเรา เนี่ยอาจจะเป็น
น่าจะเป็นเมืองไทย แต่เนี่ยแต่ก็ยังตกลงกันไม่ได้ น่าจะใกล้ๆอะค่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวขอ insert
ไม่ไม่
เห็นไหมคะ
ถ้าจะมีที่เขาค่ะขออนุญาต
เอา เอาหัวชนเอาหัวชนกันใกล้ๆกันหน่อย อ่ะยืนยืนคอกอดกันก็ได้
เอาโต๊ะออกไหม
ขออนุญาตนะคะขออนุญาตนะคะ
พี่แอนเอามืออีกข้างนึงแตะไว้ตรงหน้าอก
ขับไฟได้ไหมไม่เป็นไรเลยไปเลยไปไป ขับไฟได้ไหม ไม่ได้ เป็นจบ
ได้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 
อยากขึ้นเหมือนกันเลย
มองหน้ากันหน่อยค่ะ
ไม่ต้อง เอง